ไปสุรินทร์ต่อเลยค่ะ มีพิธีกรรมแก้บนปู่เจ้ากาดำสุดยิ่งใหญ่ ถามว่าทำไมถึงต้องจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ เพราะเขาบอกว่าโชคหนักงวดก่อน ต้องแก้บนหนักตามไปด้วยนะคะ แล้วก็มั่นใจว่างวดถัดไปหนักกว่าแน่นอนนะคะ นี่ถามว่าแก้บนหนักขนาดไหน เอาก็ดูเอาเลยให้ภาพมันฟ้องเลยคุณผู้ชมคะ นี่คือพิธีแก้บนสำนักฤาษีคำแสนอำเภอสังขะตำบลจานจังหวัดสุรินทร์ค่ะ3ตัวตรงๆงวดที่ผ่านมา เอ๊ะ3ตัวนี่มันได้ทีเท่าไหร่นะพี่แป๊ะ
สามตัวจะเอาแบบไหนฮะแบบบนดินหรือใต้ดินฮะคุณหยก
ลอตเตอรี่ค่ะลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่อ่ะลอตเตอรี่
<laughs> จะเอาเต็งหรือเอาโต๊ด <chuckles>
สามตัวตรงก็ได้ใบหนึ่งมันก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ4,000นะหรือเท่าไหร่
อ๋อ 4,000 เหรอคะได้ประมาณหลักพัน
สี่ไม่ใช่มากกว่าคุณหยกมากกว่าประทานโทษเถอะนะครับมันไม่เคยถูกมันก็เลยจำไม่ได้
ค่ะ <laughs> แต่นั่นแหละค่ะเขาบอกว่า3ตัวตรงแล้วได้มาแบบเป็น หนักๆเลยโชคหนักเลยนะคะก็เลยต้องมาแก้บนตรงนี้เครื่องเซ่นไหว้ของคาวหวานน้ำดื่มหมู2ตัวใหญ่ๆ ประกอบพิธีกันไปเลยค่ะก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าได้โชคเป็นประจำแต่ไม่โด่งดังนะคะคนหลายคนเขาได้โชคกันไปเป็นประจำจนช่วงหลังๆมานี้เนี่ย ในพื้นที่ไม่มีใครไม่รู้จักลูกศิษย์มาพากันรอลุ้นถึง ด้านตัวเลขจากขันน้ำมนต์จากธูปเสี่ยงทายจากท้ายประทัด สุดท้ายเนี่ยต่างคนต่างแล้วแต่ดวงอะนะคะก็ถูกกันไปชาวบ้านบอกงวดนี้ไม่พลาดแน่นอนบางคนก็เอาเลขจากธูปเสี่ยงทาย ได้เนี่ยท้ายเนี่ยธูปเนี่ยอันนี้ดูเอาเองแล้วกันนะคุณผู้ชมคะ แล้วก็มีเลขจากกล่องประทัดก็มีที่มีเกือบ1 ล้านนัดนะคะอันนั้นไม่ใช่หางประทัดด้วยนะอีกอันนึงเป็นเลขกล่องประทัดไหนมีไหมเลขกล่องประทัดนะคะซึ่งเขาก็จะบอกเอาสลับไปสลับมากันเองก็แล้วกันเอาไปผสมผสมอะไรกันก็ว่าไป
อืม
นี่จุดทีล้านนัดเนี่ยโหยควันขโมงเลยคุณผู้ชมคะ บางคนบอกฉันตามขันน้ำมนต์ฉันไม่ได้ดูหางประทัดฉันไม่ได้ดูกล่องประทัดดูขันน้ำมนต์
อืม
ก็ว่ากันไปอันนี้ดูประทัดก่อนอ่ะไหนดูสิ มันล้านนัดน่ะเก้เอาทีมงาน ล้านนัดนี่กว่าจะจบเนี่ย เดี๋ยว
โอ้โฮ
<laughs> มันจะหมดเวลาก่อนนะว่าถึงว่าจะได้ตัวเลขหางประทัด ไม่เอางั้นไม่ให้ดูแล้วนานเกินไปดูขันน้ำมนต์ดีกว่า <laughs> ขันน้ำมนต์มีอะไร
ค่ะ
นะคะเห็นบอกว่าขันน้ำมนต์เนี่ยได้มา3เลข3ตัวนะคะแต่เขาบอกว่ามันดูเหมือนจะเป็นแบบมันมีเลขเยอะอะไรเยอะแต่ว่า เขาสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาเชื่อว่าเดี๋ยวต้องโดน
อืม
เดี๋ยวมันต้องโดน
อืม
ดูทุเลขทูปอีกรอบหนึ่งก่อนอะ
อืม
ครับครับ
เผื่อจดไม่ทัน
ได้ข้อมูลแล้วพี่หยก
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นลอตเตอรี่เนี่ยสามตัวตรงเนี่ยนะครับก็รางวัลละ 4,000 บาท
อ๋อ
ใช่ไหม
อันนี้เรียกโชคหนักแล้วเหรอคะเขาถึงมาแก้บนหมู2ตัวอย่างเงี้ย
ก็เขาไม่ได้ซื้อใบเดียวไง
ขอให้ถูกก็หนักทั้งนั้นนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้า 3ตัวตรงใต้ดินเนี่ยบาทละ500
ค่ะ อืม
ไม่มีหวยใต้ดินพี่แป๊วอะไรมาพูด
เหรอ
มี
สามตัวตรง
ตำรวจไปจัดการหมดแล้ว
คือมันมีตรงกับโต๊ด ถ้าโต๊ดเนี่ยก็สลับเลขถ้าตรงก็ต้องเรียงให้แม่นแม่น
ยังพี่แป๊ะยังเอาอีกยังเอาอีกก็ตำรวจเขาไม่ถ้าอย่างนั้นเขาก็ตามไป
เออ
เออ
แล้วเขาบอก
เออ
นะ
ไม่มี
ครับ
ใครเขาเรียกไปก็ไม่หานะคะเนี่ยงานนี้
<laughs>
คุณผู้ชมไปดู